สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของ เกลือสมุทรสตุของสมุนไพรบ้านใบบุญที่ใช้ดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยมานานมากกว่า 20 ปี ซึ่งเป็นภูมิรู้ภูมิธรรมของท่านอาจารย์ดร.นงนุช สุรเสนหรือแม่ครูของเรานั่นเองนะคะ ที่ได้ใช้ภูมิรู้ภูมิธรรมในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยที่เข้ามารับการดูแล ช่วยเหลือในเรื่องของความเจ็บป่วยโรคนานาชนิดที่โรงพยาบาลปฏิเสธการรักษา วันนี้เราก็จะมาทำความเข้าใจแล้วก็มารู้จักนะคะใน ภูมิปัญญา ตำรับตำราที่เป็นของท่านแม่ครูนงนุชนะคะที่ช่วยในเรื่องของดูแลผู้ป่วย ที่มีอาการปวดเท้าชาเท้ามึนเท้าตะคริวตอนกลางดึกนะคะแล้วก็ในรวมไปถึงในเรื่องของคนที่มีอาการเส้นเอ็นตึง มีอาการ มีสารพิษในร่างกายสูงมีอาการนอนไม่หลับเป็นเบาหวานมีแผล ที่เขาเรียกนะคะเป็นแผลบริเวณกดทับอะค่ะแล้วจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดการไหลเวียนโลหิตแล้วก็หลับลึกหลับสบายอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่า ตัวเท้านี่เองอะค่ะเท้าของเราเป็นศูนย์รวมประสาทแล้วมีเส้นเลือดฝอยเส้นเล็กๆมากมายอยู่ที่บริเวณเท้า เพราะฉะนั้นเท้าเนี่ยนะคะเป็นส่วนที่รับน้ำหนักของร่างกายและได้ใช้งานมากที่สุด ซึ่งตอนนี้ เราก็จะบางคนอาจจะคิดว่าไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการที่จะต้องดูแลเท้าถูกไหมคะแต่เท้าเนี่ยทำหน้าที่ในการรับน้ำหนักตัวทั้งหมดของเราและที่สำคัญคือจุดรวมประสาททั้งหลายทั้งปวงอยู่บริเวณเท้าเป็นส่วนใหญ่อย่างที่ คนส่วนมากอะค่ะชอบไปนวดฝ่าเท้าหรือใครที่เคยมีประสบการณ์ในการนวดฝ่าเท้าก็จะใช้ วิธีการกดจุดสะท้อนฝ่าเท้าเพราะหมายความว่า แหล่งรวมเส้นประสาทต่างๆอยู่บริเวณเท้าและมันสามารถสะท้อนขึ้นไปทั่วบริเวณร่างกายได้นั่นเองค่ะ เท้านี้มีเส้นเลือดฝอยอยู่เป็นบริเวณจำนวนมากแล้วก็มีเส้นเลือดฝอยที่หล่อเลี้ยงบริเวณเท้ามากและเมื่อไหร่ที่เราใช้งานเขาหนักเกินไปยืนมากเกินไปเดินมากเกินไปวิ่งมากเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการปวดตึงแล้วก็สามารถทำให้ชาได้ด้วยทำให้ปลายประสาทอักเสบเกิดจากโรคอื่นใดอย่างเช่นโรคเบาหวานเนี่ยนะคะทุกคน สามารถทำให้เกิดอาการชาปลายมือปลายเท้าตัวนี้เกลือสมุทรสตุของเราที่เป็นเกลือสมุนไพรบ้านใบบุญสามารถช่วยในเรื่องของอาการชาปวดตึงแล้วก็ เส้นเอ็นตึงได้ดีมากเพื่อที่จะช่วยผ่อนคลายในกรณีของผู้ป่วยนะคะที่ รับ คีโมนะคะรับอาการคีโมมาหรือว่ามีอาการที่ทานยาเคมีเยอะ ท่านแม่ครูก็เมตตาให้แช่เกลือเพื่อที่จะดูดซับสารพิษออกจากร่างกายเกลือแช่เท้าของสมุนไพรบ้านใบบุญนะคะก็จะมีตัวที่เป็นตัวหลักเลยก็คือเกลือสมุทรสตุเราใช้เกลือทะเลอย่างดีนำมาสตุนะคะก็คือนำมาคั่วแล้วก็ใช้โกฐจุฬาลัมพาใช้เกสรบัวหลวงซึ่งเป็นสมุนไพรชั้นดีแล้วก็มีราคาสูงแต่แม่ครูท่านอยากให้ทุกท่านนะคะหายทุกกายทุกใจท่านก็ใส่ในสมุนไพรที่จะช่วยในการแก้ปวดแก้บวมแก้ตึงแก้ชาของทุกท่านอย่างเต็มที่มีทั้งขมิ้นชันมีทั้งขมิ้นอ้อยด้วยนะคะมีการบูร แล้วก็มีสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลฝ่าเท้าแล้วก็ทำให้เราหลับสบายการที่ทำให้ฝ่าเท้าเนี่ยค่ะรู้สึกผ่อนคลายคลายเส้นเอ็นแล้วก็เส้นเลือดไหลเวียนได้ดีที่บริเวณฝ่าเท้าแล้วเนี่ยก็จะสามารถทำให้ร่างกายทั้งร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีอาการไหลเวียนของเลือดได้ดีเลือดก็จะไปเลี้ยงบริเวณสมองก็จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายแล้วก็จะหลับลึกได้ในตอนกลางคืนเพราะการที่เราหลับลึกได้หมายความว่าร่างกายก็จะได้รับการซ่อมแซมเมื่อร่างกายได้รับการซ่อมแซมก็จะหมายรวมถึงไปว่าเราก็จะได้รับการดูแลรักษาช่วยเหลือจากแม่ครูหรืออาจจะเป็นการดูแลรักษาช่วยเหลือจากทางหมอหรือทางโรงพยาบาลที่เรากำลังดูแล เรากำลังเข้าคอร์สรับยาอยู่เนี่ยนะคะก็จะเป็นการช่วยเหลือทำให้ร่างกายได้ฟื้นฟูได้เร็วขึ้นเกลือสมุทรสตุเนี่ยนะคะ หรือเป็นเกลือทะเลที่เราใช้ในบ้านสมุนไพรบ้านใบบุญตัวนี้นะคะ จะให้ทุกคนดูจะเป็นเกล็ดเม็ดแล้วก็จะใหญ่มากสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะตัวนี้ก็คือจะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ที่แม่ครูท่านจะซีลอย่างดีแล้วก็ไล่อากาศออกนะคะ นี่ก็คือจะเป็นแบนๆแบบนี้แล้วก็เป็นเม็ดใหญ่ๆวิธีการใช้นะคะข้อดีของสมุนไพรบ้านใบบุญก็คือเกลือสมุทรตัวนี้สามารถดูดสารพิษออกจากบริเวณฝ่าเท้าแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนดีทำให้เกิดอาการผ่อนคลาย ลดอาการปวดบวมตึงคนที่ใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานานเนี่ยจะเห็นได้ชัดมากวิธีการใช้ก็คือนะ สามารถนำเกลือนะคะ1ห่อต่อการใช้1ครั้งแล้วก็เทลงไปที่ น้ำอุ่นจัดไปทางค่อนร้อนนะคะ แล้วก็คนให้ละลายแบบนี้นะคะ รอสักพักจะได้กลิ่นสมุนไพรหอมออกมากระจายตัว ตัวนี้เราก็คนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้เกลือละลายตัวได้ดีแล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นมาก แล้วเราก็นำไปแช่เท้านะคะ แช่เท้าก็คือในขณะที่แช่เนี่ยให้น้ำท่วม หลังเท้านะคะ ถึงมาถึงตาตุ่ม น้ำอุ่นจัดไปทางร้อนนะคะ หลายคนถามว่าน้ำอุ่นได้ไหม น้ำอุ่นเนี่ยก็คือมันจะไม่ทำหน้าที่ในการเปิดรูขุมขน เมื่อไม่เปิดรูขุมขน ตัวที่เป็นสมุนไพรทั้งหลายก็จะไม่สามารถเข้าไปในบริเวณผิวหนัง แล้วก็ดูดซับสารพิษแล้วก็ขจัดออกมาทางฝ่าเท้าเราได้ เพราะฉะนั้นจึงต้องให้น้ำอุ่นจัดค่อนไปทางร้อน เพื่อที่ให้รูขุมขนเราเปิด แล้วก็พอ น้ำเริ่มคลายความร้อนแล้วนะคะ ประมาณ 10-15 นาที ให้เรายกเท้าออก เพราะไม่เช่นนั้นสารพิษที่ดูดออกไปจากร่างกายเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะไหลกลับเข้ามาในร่างกายนะคะ เพราะฉะนั้นในขณะที่คุยไปเนี่ยนะก็จะขออนุญาตแช่เท้าไปด้วย เพื่อที่จะได้หลังแช่แล้วเนี่ยก็จะสาธิตให้ทุกท่านดูว่าสามารถทำอะไรได้อีก เพราะว่าในบริเวณในขณะที่เราแช่อยู่เนี่ยนะคะ เกลือเขาก็จะทำงาน เกลือเขาก็จะทำงานทำหน้าที่ไปสมุนไพรเกลือแช่เท้าคลายอาการปวดเมื่อยได้ดีมากๆค่ะ ใช่เลยค่ะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโบ สวัสดีคุณย่าคุณอุไรต้นเขาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็คืออยากจะบอกทุกท่านเลยว่าใครที่มี คนที่เรารักมีคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย แล้วก็จะมี คนที่เป็นเพื่อนเราใส่ส้นสูงเป็นระยะเวลานาน เป็นคุณหมอคุณพยาบาล โมทนาสาธุด้วยนะคะแม่ครูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องนิดด้วยนะจ๊ะค่ะสวัสดีค่ะ ใครที่ยืนเป็นระยะเวลานานมีอาการเส้นเลือดขอดปวดบวมตึงแล้วก็ชา ก็คือร้าวลงขาแล้วเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าให้เป็นเกลือสมุนไพรบ้านใบบุญ ตัวนี้ก็คือใน1แพ็คเนี่ยจะมี3ห่อเล็ก3ห่อเล็กก็คือจะเป็นแบบนี้ แบบนี้ก็คือจะแพ็คอยู่ข้างใน โดยที่เราซีลอย่างดีตัวนี้นะคะ ผ่านการสตุมาแล้วก็คือคั่วจนแห้ง โดยใช้ความร้อนแล้วก็เป็นตำรับโบราณ ตัวนี้1แพ็คสามารถใช้ได้3ครั้งสำหรับผู้ที่มีอาการปวดบวมตึงหรือชาที่เท้า แนะนำให้ท่านแช่เท้าก็คือวันเว้นวันสำหรับผู้ป่วยที่ทานยาหรือมีเคมีในร่างกายสูง ต้องการที่จะขับสารเคมีออกจากร่างกาย แนะนำให้แช่ช่วงแรกๆ สัปดาห์แรกให้แช่ทุกวันซะก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็คืออาทิตย์ถัดไปก็คือให้แช่วันเว้นวัน แล้วสัปดาห์ถัดไปท่านสามารถห่างก็คือ2วัน1ครั้งได้ให้สังเกตอาการจากการเจ็บป่วยกายสังขารการปวดเมื่อยของท่าน ว่าท่านหลับลึกดีหรือยัง ท่านสามารถ นอนหลับพักผ่อนหรือมีอาการปวดคลายที่ขาเนี่ยลดลงในระดับไหน ให้สังเกตอาการตัวเองนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดกว่าสิ่งอื่นใดคือ อย่าแช่เกิน 10 นาทีถึง 15 นาที แล้วน้ำอย่าเย็น เพราะไม่เช่นนั้นนะคะ เกลือสมุทรสตุหรือเกลือสมุนไพรบ้านใบบุญเกลือแช่เท้าสูตรของตำรับโบราณของตั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเนี่ยจะไม่ทำงานหรือทำงานได้ดีไม่เท่าที่ควร เพราะจะไม่สามารถเปิดรูขุมขนแล้วก็จะดูดเอาสารพิษออกไปได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นจึงต้องแช่น้ำอุ่นไปทางค่อนร้อน แล้วก็อย่าแช่เกิน 10-15 นาที เพราะไม่งั้นสารพิษก็จะดูดกลับทางร่างกายนะคะ อาการขาบวมและปวดขาลดน้อยลงค่ะ ใช่เลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ในผู้ใหญ่ ผู้สูงวัยผู้สูงอายุนะคะ ที่มีอาการ เขาเรียกปวดเข่าใช่ไหมคะ สามารถนำน้ำเนี่ยนะคะนำผ้าขนหนูตัวเนี้ยผ้าขนหนูตัวนี้นะคะ ชุบน้ำเกลือ แล้วก็มาประคบบริเวณข้อเข่าตรงนี้นะคะ ที่ปวดนะผู้สูงอายุมักจะมีอาการปวดเข่าบริเวณนี้ถูกไหมคะ เราสามารถเอาน้ำเกลือที่เราแช่อยู่เนี่ยนะคะ ในขณะที่นั่งแช่เกลือสมุนไพรอยู่ ก็สามารถนำผ้าขนหนูชุบน้ำเกลือแล้วก็ประคบที่เข่า แล้วก็ตรงที่ข้อพับด้านใต้ด้านล่างแบบนี้นะคะ เพื่อคลายเส้นเอ็น เพื่อให้เส้นเอ็นบริเวณข้อพับด้านล่างตรงนี้ เกิดอาการคลายตัวก็คือจะไม่มีอาการปวดเมื่อยเมื่อใช้ผ้าขนหนู ชุบน้ำอุ่นค่อนไปทางร้อน ก็มากดมาคลึง ที่ข้อพับด้านใน แล้วก็ที่สะบ้าหัวเข่าด้านหน้า เพื่อเป็นการช่วยคลายเส้นเอ็นในผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีอาการปวดขาขาตึงขาบวมนั่นเอง ก็จะได้ผลชะงัดนักนะคะ ใช้แล้วทำให้อาการปวดเมื่อยหายครับ ยินดีด้วยนะคะน้องปลื้ม เพราะว่าตัวนี้คือใช้ดีมากๆ แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์แชร์ไปให้คนที่ท่านรัก มีอาการปวดบวมตึงชาปลายมือปลายเท้า มีอาการเจ็บป่วยกายสังขารก็แนะนำเกลือสมุนไพรบ้านใบบุญได้1แพ็คมี3ห่อใช้ได้3ครั้งสำหรับคนที่มีอาการไม่รุนแรง หรือว่ามีอาการปวดเมื่อยตามตัว อยากต้องการดีท็อกซ์สารเคมีออกจากร่างกายผ่านฝ่าเท้า ก็แนะนำให้ทดลองในขนาด ทดลอง1แพ็ค3ซอง3ห่อก่อนนะคะ3ห่อแรกแบบนี้ ตัวนี้ก็จะใช้ได้3ครั้งก็ประมาณ1สัปดาห์ แล้วก็ถ้าใครสนใจติดต่อไปทางเบอร์โทรแอดมินจิตอาสาด้านล่างนี้เลย แล้วใครที่เจ็บป่วยกายสังขาร มีอาการที่โรค ไม่สามารถโรงพยาบาลรักษาได้ แม่ครูท่านก็จะเมตตานะคะ รับดูแลช่วยเหลือ แต่ขอความเมตตาทุกท่านก็คือให้โทรล่วงหน้า3วันก่อนที่จะเข้าไปรับการรักษาเพื่อแม่ครูท่านจะได้จัดคิวให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้าไปรับการดูแลช่วยเหลือจากแม่ครูทางสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลาน ได้โดยไม่อัดแออัดยัดเยียดแล้วก็มีอาหารให้นะคะ มีชุดให้เปลี่ยนมีที่พักเรียบร้อย มีหมอเตรียมพร้อม แล้วท่านก็จะได้ทำการสวดมนต์ขอขมากรรม แล้วก็จะมีการนั่งสมาธิเพื่อเป็นการเตรียมจิตใจของท่านให้พร้อมรับกับการดูแลช่วยเหลือจากแม่ครูนงนุชนั่นเอง เบอร์ก็จะตามด้านล่างที่แม่แอดมินจิตอาสานะคะ ปักหมุดไว้ให้ แล้วก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ท่านที่ยังไม่มีอาการเจ็บป่วยหนักมากนักก็แนะนำให้เป็นแพ็คแบบนี้นะคะสามารถติดต่อไปที่ Ban Bai Boon Organic สมุนไพรบ้านใบบุญเพจสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรทับลานได้หมดเลยเป็นเพจที่แม่ครูนงนุชท่านเมตตาให้ลูกศิษย์ลูกหาช่วยนำสินค้านำผลิตภัณฑ์บ้านใบบุญให้ไปถึงมือผู้เจ็บผู้ป่วยให้คลายทุกกายทุกใจเพราะการให้ที่ยิ่งใหญ่คือการทำให้ชีวิตผู้อื่นดีขึ้นคราวนี้เมื่อถึงเวลาแล้วนะคะน้ำเริ่มค่อนเย็นละ เดี๋ยวเราก็จะวิธีทำก็คือให้ยกเท้านะคะขึ้นจากน้ำแล้วก็มา ล้างทำความสะอาดในอ่างน้ำธรรมดานะคะตัวนี้ก็ยกขึ้นขออนุญาตนะคะยกขึ้นเสร็จปุ๊บแล้วก็นำมาล้างในน้ำเปล่านะคะ นำมาล้างในน้ำเปล่า ให้สะอาด เสร็จแล้วก็ซับด้วย ผ้าขนหนู ซับให้แห้งนะคะตัวนี้เลย ซับให้แห้งก็จะเป็นการเสร็จสิ้นกระบวนการในเรื่องของการใช้เกลือแช่เท้าเพื่อดูดซับสารพิษแล้วก็ นำไปทำให้กับ ผู้ใหญ่ที่เรารักคนที่เรารักที่มีอาการเจ็บป่วยเจ็บปวดบริเวณขานอนไม่หลับ ปวดบวมตึงได้เลยนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายหายปวดกายสังขารเมื่อสักครู่ที่คุยไปด้วยแล้วแช่ไปด้วยตอนนี้คือโล่งตั้งแต่เท้าขึ้นหัวเลยนะคะ Amazing มากมหัศจรรย์มาก อย่างที่แจ้งเลยก็คือสมุนไพรบ้านใบบุญเราไม่ได้ทำเพื่อหวังค้ากำไรแต่เราหวังเพื่อเป็นจิตตั้งต้นของแม่ครูท่านทำขึ้นมาเพื่อที่อยากจะให้ ทุกท่านได้เข้าถึงสมุนไพรในราคาที่จับต้องได้หายทุกกายทุกใจแล้วก็ แม่ครูเนี่ยจะมีเมตตาจิตทรงอารมณ์เมตตาแล้วก็สอนสิ่งเหล่านี้แก่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนว่า ให้ทุกๆคนมีเมตตาเป็นสาธารณะแล้วก็มีเมตตาต่อเพื่อนร่วมโลกเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำให้ผู้อื่นคลายทุกกายทุกใจเวลาที่เรา ไปเจอ เรื่องที่ท้าทายหรือเจอปัญหาที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยสิ่งที่เราให้ออกไปจะตอบกลับเรามาในรูปแบบใดก็ตามแต่ขอให้เราทำดีให้สุดขั้วหนีชั่วให้สุดขีดนี่คือคำสอนที่แม่ครูนงนุชท่านได้เมตตาสอนลูกศิษย์ลูกหาทุกคนเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลฝ่าเท้าเพื่อให้ร่างกาย ลมของเราเนี่ยค่ะเป็นสมดุลเป็นองค์รวมนะคะ ให้ดูแลแล้วก็ให้ take care ฝ่าเท้าของเราให้เสมือนเป็นอวัยวะสำคัญที่เราใช้ในการยืนเดินนั่งนอนเพราะเท้าเป็นอวัยวะหลักในการ เชื่อมโยงประสาทต่างๆ ที่เราทราบกันดีว่าจุดรวมประสาทอยู่ที่ฝ่าเท้าเพราะฉะนั้นวันนี้ให้กลับมาดูแลใส่ใจเท้าที่ทำหน้าที่รับน้ำหนักร่างกายเดินไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยของเราให้เขาได้ผ่อนคลายกายผ่อนคลาย เส้นเอ็นกล้ามเนื้อให้เราทั้งหมดเมื่อแช่เท้าเสร็จก็จะรู้สึกผ่อนคลายขนาดนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อยากจะฝากทุกท่าน แนะนำเกลือสมุนไพร Ban Bai Boon แล้วก็อยากสนับสนุนให้คนไทยได้ใช้สมุนไพรไทยปลอดสารพิษปลอดสารเคมีค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็วันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เจอกันในคลิปถัดไปที่จะมาแบ่งปันความรู้มาแบ่งปันในเรื่องของการดูแลกายสังขารให้ท่านคลายเจ็บคลายปวดเรื่องใดๆบ้างฝากติดตามเพจ Ban Bai Boon Organic หรือเฟซคิมหันมันตาเพจสถานปฏิบัติธรรมหลวงปู่เทพโลกอุดรเพจ Ban Bai Boon สมุนไพรโดยดร.นงนุชสุรเสนอื่นใดที่มี Ban Bai Boon ฝากติดตามกันด้วยเลยนะคะเพื่อที่จะได้ใช้สมุนไพรไทยปลอดสารพิษปลอดสารเคมีแล้วก็ในราคาที่จับต้องได้โดยไม่ต้องเจ็บป่วยกายสังขารอีกต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ